นะคะ มาดูการชำแหละกล้วยหอมทองกันนะคะ สวยๆเลยค่ะวันนี้ ผิวแบบว่าคุณหนูมาก
ก็โอ้ยเก่งมาก
เป็นต้องเป็นไอ้ที่ เป็นอย่างเริ่มนู้นเนาะ
อืมอ่า
งามบะล่ำบะเลือ งามขนาด
งาม
อือหือ
เตื้อกระทางหมดเลย
มันยาวมากไหนปูลองยกยกดูสิ ยกให้ดูสิมันมีกี่เครือ โอ้ยกี่หวี
อืม